แม่มแค่เดียวเหยียบต้นคอกูมรณะ
นวดนะคะ จะมุ่ง80 บาท นวดเป็นบุษราม ไม่รู้วันไรเอ้ยตายแล้ว
วันนารู้เลยบ้า อย่างอีตามเลย
นวดนะคะนวดนะคะ
นี่น้องเคยนวดมามั่งแล้ว
เคยนวดกันมาก่อนอยู่เที่ยวจังอ่ะอยู่หน้ายุ่งอยู่ยันตาข้าวเที่ยวหน้าตาดวง
ไปนวดได้ร้อย
นวดข้าวจัง
มันขึ้นหนีดก็กูจะเหม็น
นวดนะคะ
มีเพลงฟังไหม
มีกับเพลงฟังเอาเดี๋ยวนี้นะคะ
เนี่ยนั่น
กะ
เนี่ยจะจริง
ได้กะ
มีเป็น
มีเป็นกะ
อ๋อ
น้องลองให้กวางกะก็มีเจีย
อ๋อน้องลองเองได้กัน
กะกวางเล็ก แค่ได้เอบมองแค่นั้น แค่อยากต่อยเปลือกกลับหลัง แค่อยากเจ๋งให้ถึงรัง แค่อยากนั่งเป็นไกวใจ เขามีคู่ รู้ว่ามีลูกรอง อันเต้าไม้พลองน้องยังอยากลอง เพราะต้องการ ลองรักคนไกลเลน แล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้ลักเจ๊งก็ไกล เจ๊งไปก็ไกลผัวฉัน
แลนเกิดจากเปลือกเคยมันบาน ให้หัวใจ จางวิมานเด่นจิมฟรี หุบไม่หุบ แลนไม่แลน เจ๋งให้ดี อันนั่งเจ๋งเคยระบายจีของตัวเอง
ว่าก็จังนำเพียงแค่ระบายสี
ตายหุ้งก่อน เฮ้ยจนตายก่อน แม่มาตายหุ้งลงบนข้างกูเลย ไอ้ ไหนเอ้ยแม่ตายแล้วจ้า ตายเลยจริง ตายแล้วอ่ะ
ว้าย
ไอ้ยะ ยกขึ้นก่อนจะนวลน้อง โอ้นวลน้องแม่น้องเจ้าพี่ โยมันปีเลยนะจมยง ไอ้ยะ
ตกลงหนวดไม่หนวดอ่ะ คอยไปลำแกล้งเรา <coughs> หนวดนะคะ
นวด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  เปิดเพลงจะจริงให้ฟังได้ไหม
ได้ค่ะ
ไปเปิดเพลงจะจริง
การนอนกับเดี๋ยวจะหนวดได้
นอนเนี่ยกู
เปิดสติงจุดมัด บอดี้ซาเลม เก็บตรงไหนคะ จะได้หนวดได้ค่ะ นอนนะคะอย่าคิดได้มาคนเราเกิดมาแค่นี้และชีวิต ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ
ไอ้ร้อย ซาจริงอ้าวไอ้ แม่มเกาเล่า กาล่อ กูจำได้นี่กาล่อนี่ บาเม็ดแล้วกูเลย
ทีนี้เราเดินทางกันลุยอาจจะเวลากันใช่ไหม
ครับ
การเดินทางในครั้งนี้มึงต้องทำเป็นการนี้แนบเนียนเข้าใจไหมนุ่นเลย
ครับเด็บเรียนอยู่แล้วไม่ต้องไปร่วม
มึงจำไว้เรียกกูว่าเด็ดพ่อกูอย่างมึงว่าเด็ดลูกไอ้เต็ง
ครับ
และตึงนกเขาแต่มึงให้กูต่อได้ได้อะ
เดี๋ยวกับผมเลี้ยงอันปีอีกก่อน ว่างนี้ให้กิน อยู่ทุกวันและตัวมกันดีนี่จนจบ